สวัสดีครับ วุธกาฬสินธุ์ครับช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับทุกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมา ที่ไหนเอ่ย <laughs> ที่ ในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาที่ สวนสาธารณะนะครับกุดน้ำกินจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง นะครับ พี่น้องมาชมบรรยากาศ ที่เที่ยวในตัวเมืองนะครับ เดี๋ยวเอาไปเบื้องข้างในนะพี่น้องนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ เขียนว่ายังไงนะ แอด กุดน้ำกินนะครับ ด้านหน้านะครับพี่น้อง มีไดโนเสาร์น้อยด้วยนะครับ บรรยากาศกำลังดีเนาะพี่น้องนะครับ ด้านข้างๆก็ กำลังก่อสร้างเนาะนะครับ ข้างหน้านะครับ สวนสาธารณะนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ เนื่องในโอกาส มหามงคลนะครับพระราชพิธี อ่า ร่ม มา ราชาภิเษกพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็เป็นฟิตเนสนะครับยังว่าเปิดเนาะนะครับ จะเปิดช่วงนั้น นะครับ มีคำคำเนาะนะครับ นี่ก็เป็น พระ ราชประวัตินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รอบๆนะครับ บรรยากาศก็ กำลังดีนะครับพี่น้อง ต้นไม้ ดอกไม้นะครับ ครับผม พาเข้ามา ข้างในนะครับ กุด น้ำกินนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต้นไม้มี ที่ออกกำลังกายนำนะครับพี่น้อง ด้านนี้ ที่กับริมน้ำก็เป็น ลานวิ่งนะครับรอบๆ กุดน้ำกินนะครับ แล่นอ้อมได้เนาะพี่น้อง นะครับ รอบๆก็เป็นน้ำนะครับ เป็น ลานวิ่งริมน้ำนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผมจะมาวิ่ง เต็มเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ พักผ่อน ออกกำลังกายได้นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ในช่วงเช้าๆก็ ยังไม่ค่อยมีคนครับ มันช่วง สี่ห้าโมงเลิกงานนะครับ คนมาออกกำลังกายมานั่งเล่นนะครับ ก็บ่ได้มาโดนเหรอนะครับพี่น้อง อ่า บ่ได้แวะมาโดนอันนี้ก็ มีการปรับปรุงใหม่นะครับสวยงามเลยนะครับ ข้างๆก็กำลัง ปรับปรุงนะครับ เฮ็ดตรงนั่งเฮ็ด ปลูกต้นไม้ นะครับดอกไม้นะครับ นี่เป็นลาน อ่า ออกกำลังกายนะครับพี่น้อง นี่เป็นลาน อ่า แอโรบิกไลท์ แดน ลานกุดน้ำกินนะครับ เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับถึง สิบเก้านาฬิกาเนาะนะครับน้องก็ มาออกกำลังกายมาแดนได้นะครับ นี่ก็เป็น งานศิลปะบ่ครับ สวยงามเลยนะครับ ในความหมายว่ายังไงผม ก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่า สวยงามนะครับงานศิลปะนะครับ อันนี้ยังไม่มีคนเลยนะครับ นี่ก็เป็น ห้องเล่นนะครับ มีลูกมี หลานกับพามาเล่นได้เนาะพี่น้อง ออกกำลังกายนะครับ สวนสนุกนะครับ รอบๆก็ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ในช่วง สี่ห้าโมงนะครับ ก็จะมีคน มาออกกำลังกายมา นั่งเล่นเนาะพี่น้อง ครับผม พี่น้องครับวันนี้ก็ พามา เบิ่งนะครับ ที่พักผ่อนที่เที่ยวในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวนสาธารณะกุดน้ำกินนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะนะครับพี่น้อง นี่ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาเซิร์ฟก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปใส่กะ ค่อยอันนั้นเนาะพี่น้อง มาแนะนำที่พักผ่อนที่ออกกำลังกายนะในตัวเมืองใกล้ๆนะครับ ไปผ่านมา ใน ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แวะมา พักผ่อนได้นะครับ ครับพบกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ อากาศก็ เปลี่ยนแปลงนะครับรักษาสุขภาพน้ำนะครับ พี่น้อง ให้เสื้อแขนยาวห่มผ้าน้ำนะครับ อ่า ฝากผลงานน้ำนะครับ พี่น้องเร็วๆนี้นะครับ ผลงานวุธกาฬสินธุ์นะครับหนุ่มกาฬสินธุ์อกหักนะครับ ว่าเดี๋ยวปล่อยก่อนปีใหม่นะครับ พี่น้องก็ฝากเป็น แรงเชียร์แรงใจให้วุธกาฬสินธุ์น้ำนะครับแล้วก็เพลง ค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะครับ วาสนาให้ความหัวใจกันบ่อยู่นะครับ พี่น้องฝากช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ กำลังใจอยู่นำกันมาตลอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อ่า ปีใหม่นี้ไปพบกันที่ทุ่งนา ตอนนี้มือปราบนะครับกับอีกที่หนึ่งว่าจังใดนะครับ อ่า นี่ก็ เดี๋ยว พบกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง วุธกาฬสินธุ์พา ไปดูตรงไหนนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี้ก็ พี่น้องทุกคนมีความสุขนะครับโชคดีปลอดภัยนะครับร่ำรวย เงินทองทุกคนนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ